บีพีรพัฒน์ล่าสุดรับไม้ต่อดราม่าจากเจนนิเฟอร์คิมเรียบร้อยแล้วค่ะถกข่าวสาวประเด็นแบนเจนจินดาก็คือไม่ต้องพักเพราะเมื่อคืนนะเกาะเทรนด์ทวิตเตอร์ไปซุ่มไปส่องแล้วก็ไปอ่านและสรุปทุกอย่างมาให้ทุกคนฟังในคลิปนี้แล้วค่ะสืบเนื่องมาจากนักร้องหนุ่มบีพีรพัฒน์อดีตวง Crescendo นะคะเขาบอกว่าเขาไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งใน Twitter แล้วเขาก็นำโพสต์นั้นมาแปะในเพจส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นประมาณว่าแบบไปเจอมาในทวิตคงมีอีกหลายคนที่คิดแบบนี้ว่าถ้าไม่ใช่สามกีบก็ต้องเป็นสลิ่มหรือถ้าไม่ใช่สลิ่มก็คือสามกีบตรรกะพังมากโลกมีความหลากหลายนะคะขนาดฝาแฝดยังคิดไม่เหมือนกันเลยมันคือเรื่องธรรมชาติแล้วการรังเกียจคนอื่นหรือแบบ blah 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 เปรียบเทียบไปถึงฮิตเลอร์ยาวเหยียดไปถึงยิวนะคะเขาบอกว่าเออจริงๆแล้วส่วนตัวเขาไม่ได้เกลียดคนที่เห็นต่างกับเขานะคะแล้วก็อย่าใช้ความเกลียดเป็นสารตั้งต้นโดยข้อความที่นำมาแปะแล้วเขาโพสต์เนี่ยก็คือเป็นข้อความประมาณว่าแบบอีกคนที่ชอบมากก็คือพี่บีพีรพัฒน์แต่ฉันได้กลิ่นกะทิบูดมานานแล้วฟังไม่ลงอีกต่อไปสรุปนักร้องไทยทั้งวงการนี่คือขิดหมดแล้วไหมเท่านั้นละค่ะดราม่าแล้วลูกทัวร์ต่างๆก็ไปจ่อใต้คอมเมนต์เขาคือแบบกระหึ่มมากแบบคอมเมนต์เป็นพันเป็นหมื่นคือแบบฟาดฟาดฟาดแล้วที่มันเป็นกระแสติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเมื่อคืนนะก็คือพี่บีเขาฟาดกับแฟนคลับแบบแซ่บมากเดี๋ยวจะยกตัวอย่างคอมเมนต์เจ็บๆจี๊ดๆมาอ่านให้ฟังค่ะขอบอกก่อนเลยนะคะว่าอันนี้สงสัยส่วนตัวว่าช่วงนี้ดารานักร้องเขาเป็นเทรนด์หรือเปล่าเป็นเทรนด์แบบทำมาหากินในช่วงยุคลุงตู่หรือเปล่าคือแบบเอไออาก็คือโพสอะไรก็ได้ที่ให้คนมาด่าพอคนมาด่าปั๊บแคปแล้วก็จะฟ้องเออะจะฟ้องเออะจะฟ้องเนี่ย คือเห็นหลายเห็นหลายรายแล้วนะที่แบบฟ้องแฟนคลับมีเรื่องกับแฟนคลับนี่ขิดหมดเลยนะโดยคอมเมนต์นี้นะคะเขาไปเมนว่ายินดีด้วยครับพี่คือสลิ่มครับพี่บีตอบกลับว่ายินดีด้วยน้องคือเผด็จการครับอันนี้บอกว่าใครบังคับให้คุณบีเลิกรักหรอคะพี่บีตอบกลับว่าใครบังคับให้คุณเข้ามาครับคุณปวินไปเมนว่าในสภาพแบบนี้ถ้าคุณไม่เลือกประชาธิปไตยคุณคือสลิ่มค่ะง่ายๆไม่ซับซ้อนคุณบีตอบว่าผมเลือกประชาธิปไตยงั้นผมก็ไม่ใช่สลิ่มนะครับเย่เย่โดยไปไปมาๆพอมีคนไปเมนว่าเขาเยอะๆเข้าเขาก็โพสต์โพสต์นี้ขึ้นมาประมาณว่าแบบทนายท่านไหนอยากทำคดีหมิ่นและพรบคอมครับ inbox มาเลยครับจะหาเงินบริจาคซะหน่อยก็คือเอาง่ายๆจะฟ้องเลยมีคนไปเมนว่าคอมเมนต์ไหนเป็นการหมิ่นที่จะฟ้องได้หรอคะวานผู้รู้บอกบุญหน่อยพี่บีก็ตอบว่าทนายเขารู้จะหนูและมีทนายจริงๆมาตอบแบบโบ๊ะบะมากเลยว่าตอบในฐานะทนายไม่มีโอ้และโพสต์นี้เหมือนพี่เขามึนหรือเมาอะไรหรือเปล่าเขาพี่บีเขาโพสต์ถึงประมาณว่าถามพอถามปั๊บมีคนไปตอบพอตอบเสร็จปั๊บเขาก็บอกว่าเขาแคปไว้แล้วจะฟ้องอ่านเอาเลยนะคะคือพี่เขามึนอะไรหรือเปล่าทุกคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คะใครชอบพี่บีทันหรือไม่ทันพี่บียังไงคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตรงๆ แต่นี่คือ Verena Caris Probiotic ในหนึ่งซองมีจุลินทรีย์โปรไบโอติก สองพันห้าร้อย ล้านตัว ทานก่อนนอนทุกวันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย ลดภูมิแพ้ ลดท้องผูก ป้องกันโรคติดเชื้อของระบบทางเดินอาหาร ง่ายๆ แค่ฉีกซองกรอกปากทานได้เลย หรือจะชงกับน้ำเทโรยผสมกับอาหารก็ได้ เพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ดี หาซื้อได้ที่ อีฟแอนด์ บอย นะคะ รสชาติดีด้วย พูดตรงๆ